สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง POPofPatriot ครับผม ก็คือห่างหายกันไปพักใหญ่ๆนะฮะ เพราะว่าช่วงผ่านมาเนี่ยกิจกรรมหรือว่าภารกิจอะไรต่างๆนานานี่คือเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยเพิ่งมีเวลามานั่งดูเพลงของพี่มาร์คต้วนในวันนี้นะฮะ ซึ่งเป็นวันหยุดของเราดีใจมากๆ ในที่สุดก็มีวันหยุดแล้วจ้ะสงกรานต์นะฮะ ยาวๆไป รอบนี้ก็จะเป็นเพลงที่ชื่อว่า Save Me เนาะเช่นเคยฮะ เพราะว่าเป็นเพลงภาษาอังกฤษเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะเนื้อเพลงมาแปลเนื้อเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับ หลังจากรอบแรกเราจะนั่งดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันแล้วรอบ 2 เดี๋ยวเรามานั่งเจาะทีละประโยคกันว่าแต่ละประโยคเนี่ยแปลว่าอะไร แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูกันก็ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะฮะ มา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า Save Me Mark Tuan ครับ ก็จริงที่ผ่านมาตั้งแต่ออกโซโล่มาเนี่ย มาร์คต้วนคือออกเพลงเป็นแบบมีความแบบหม่นหม่นมีความตัดพ้ออะไรอย่างงี้ทั้งนั้นเลยเนาะมาดูกันว่า Save Me ดูจากชื่อเพลงแล้วก็น่าจะเป็นสไตล์เดิมเป็นแบบว่าเนื้อหาประมาณเดิม mood and tone ประมาณเดิมอะไรอย่างงี้นะฮะดูจากชื่อเพลงนะ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริง ๆ แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าป่ะนะฮะ3 2 1
We fight, you leave, I feel okay.
นี่ไงเป็นแบบ break up song อีกแล้ว
Too much on me, I might not make it. Tell me you love me and forget about it. Losing my mind
อ๋อ visualizer ก็จะแบบมีความ art art เนาะ
me. Please just save me. 'Cause I'm too fucked up
โอ้
and I'm too crazy.
ดนตรีแบบมีความอยู่ในภวังค์เหมือนกันนะ
Me, please just save me. 'Cause I'm too fucked up.
โอ้ยเป็นเพลงแบบฟังได้เรื่อยๆแฮะคราวที่แล้วมีความร็อกร็อกนิดนึงเนอะรอบนี้เป็นแบบ
Please just save me. Tell me a single word,
อุ้ย
'cause I'm falling out of this world.
มันคือเครื่องดนตรีอะไรอะเสียงตึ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 งเนี่ย
You never let me burn.
เฮ้ยชอบอะแบบตึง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 อะสนุกหูอะ
Anywhere, but you never want me, you never want me hurt.
โอ้
We fight, you leave, I feel okay. Oh,
โห
me, I might not make it. Tell me you love
อืม
forget about it.
เฮ้ย
Losing my mind,
ได้เห็นหน้านิดนึง รอบนี้แบบว่าทำไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย
please just
เห็นแต่ silhouette
'Cause I'm too fucked up and I'm too crazy.
เพลงนี้เหมาะกับการขับรถมากบอกเลย
Please just Me, 'cause I'm too fucked up,
เหมือนแบบอยู่ในภวังค์อะทุกคนเหมือนแบบ
and I'm too crazy.
แป๊บนึงนะทุกคนคือชอบดนตรีอะที่มันแบบมีความเหมือนอยู่ในภวังค์เวิ้งว้างอะเออมันให้ความรู้สึกเวิ้งว้างเนอะเหมือนถ้าเกิดใครเคยไปสปาบางที่อะถ้าเกิดแบบ ที่มันจะแบบไปแช่น้ำมาทุกคนแล้วพอเอาแบบเอาตัวลงไปในน้ำแล้วให้หูอยู่ในน้ำด้วยมันจะมีเสียงเพลงอะ <laughs> เรานึกถึงอะไรประมาณนั้นนะ
If you love me, please just save me. Follow you in the dark
ถ้าไม่เห็น หน้าเนี่ย in the dark จริงๆ
whenever I'm falling apart. But something tells me you can't fix my heart.
โอ้
Can somebody save me now? These voices are all around, and they keep telling me you're walking out.
มาหม่นทุกรอบเลย
We fight, you leave, I feel okay.
เอาจริงบอกตรง ท่อนฮุกติดหู
Oh,
มาก
too much on me, I might not make it. Tell me you love me and forget about it. Losing my mind whenever I'm around it.
เนี่ยชอบเสียง แบบตึ้ง ตึ้งอันนี้มากเลยอ่ะ
Please don't hate me. Please just save me. 'Cause I'm too fucked up and I'm too crazy.
Fuck คำว่า fuck up มาบ่อยเหลือเกินนะหลายเพลงเลยนะ
Please just save me. 'Cause I'm too fucked up
นี่เราจะไม่ได้เห็นหน้า ชัดๆของพี่แกเลยใช่ไหม
and I'm too crazy. If you love me, please just save me.
คือมาในแนวหม่นๆเหมือนเดิมก็จริงแต่สไตล์เพลงคือ ไม่เหมือนเดิมเลยนะ เพลงแบบอยู่ในภวังค์จริงๆอะ ไม่ได้เห็นหน้าเลยจ้า เห็นแบบแวบๆ โอเคฮะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะ เพลงแบบว่ามาในแนวหม่นแบบนี้อีกแล้ว มีความตัดพ้อเหมือนเดิม แล้วก็ fuck up มาอีกแล้วจากคำว่า fuck เนี่ยมาแทบจะทุกรอบเลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับพี่มาร์คมันเป็นการเล่า story เนอะเหมือนที่ผ่านมาทุกซิงเกิลที่เขาออกมา เป็นการเล่า story ไปในแนวทางเดียวหมดเลยอะแต่ในขณะที่ story มันเป็นในแนวทางเดียวกัน แนวเพลงก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยอะทุกคนชอบชอบชอบ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเนื้อเพลง เดี๋ยวเรามาเจาะกันทีละประโยคเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นในเนื้อเพลงบ้างนะฮะ มาเริ่มกันมา 3 2 1
We fight, you leave, I feel okay.
We fight เราทะเลาะกันใช่ไหม You leave ก็คือเธอก็จากไป เธอก็แบบว่าเราก็เลิกกันเลยประมาณนี้ You leave you จากไป I feel okay ฉันรู้สึกโอเค
Oh, Too much on me, I might not make
อื ม เอาเมื่อกี้ยังบอกว่า I feel okay อยู่เลยอะแต่ว่าตอนนี้เขามาบอกว่า
Too
too much on me ก็คือมีแบบอะไรประเดประดังเข้ามาที่ฉันเต็มไปหมดเลยนะฮะ I might not make it I might not make it ก็คือฉันอาจจะแบบอาจไม่รอดอะเออ ก็คือแปลว่าแบบฉันอาจจะไม่รอดนะฮะ make it ก็คือแบบว่าแบบสามารถข้ามผ่านอะไรไปได้ ถ้า not make it ก็คือแบบไม่รอดอะไรอย่างงี้เนาะ
Much on me, I might not make it. Tell me you love me, I forget about it.
อ่า Tell me you love me บอกฉันสิว่าเธอรักฉัน and I'll forget about it ก็คือฉันก็จะลืมที่ผ่านมาเนี่ย ฉันก็ลืมไปหมด ถ้าเกิดเธอบอกว่าเธอรักฉัน ฉันก็จะลืมทุกอย่างที่ผ่านมานะฮะ
Losing my mind whenever I'm around it.
Losing my mind whenever I'm around it ก็คือlosing my mind นะฮะ ก็คือเสียสติแบบว่าไม่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวแบบทนไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะ losing my mind my mind mind ก็คือสตินะฮะ Whenever I'm around it I'm around something เวลาฉันอยู่ใกล้อะไรก็ตาม เราจะใช้ว่า I'm around เช่นสมมุติฉันบอกว่า I'm around สยามเซ็นเตอร์ก็คือแบบว่าฉันอยู่แถวแถวสยามเซ็นเตอร์อะไรอย่างนี้เนอะก็whenever ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะฮะ Whenever I'm around เนี่ยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันอยู่ใกล้ๆมันนะ มันนี่คือ refer ถึงอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน เมื่อกี้เขาพูดถึงอะไร ถึงว่า love ใช่ไหม Tell me you love me now forget about it ก็คือ อ๋อ it ในที่นี้น่าจะหมายถึงแบบว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่แบบร้ายๆระหว่างเราอะไรอย่างงี้มั้งนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า it เขาจะ refer ถึงอะไร
Please don't hate me.
โปรดอย่าเกลียดฉัน Please just save me ได้โปรดช่วยชีวิตฉันเถอะอะไรเงี้ยเออเพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าฉันจะทนไม่ไหว ฉันจะแบบ lose my mind ฉันจะเสียสติแล้วใช่ไหมก็แบบได้โปรดช่วยฉันเถอะอะไรเงี้ย
'Cause I'm too fucked up.
Cause I'm too fucked up นะน่าจะรู้กันนะฮะ เพราะว่าฉันแบบว่าแบบเละเทะเละตุ้มเป๊ะฉันแบบว่า ไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วอะไรเงี้ย
And I'm too crazy.
And I'm too crazy และฉันก็เป็นบ้าแบบเป็นบ้าหนักมาก too crazy ก็คือเป็นบ้ามาก ๆ เลยอะ
If you love
ถ้าเธอรักฉัน
please just save
please just save me ก็โปรดช่วยชีวิตฉัน
And I'm too crazy. If you love
Me just save me.
Tell me a single word.
Tell me a single word. Single คืออะไร Single คือหนึ่งนะฮะ บอกฉันมาคำหนึ่ง บอกฉันมาคำเดียว คือ love หรือเปล่า
'Cause I'm falling out of this world.
Cause I'm falling out of this world. Wow, I like this sentence. Cause I'm falling out. Falling out คือหลุดออกมาใช่ไหม Falling falling แปลว่าหล่น falling out ก็คือหลุดออกมา of this world ฉันหลุดออกมาจากโลกนี้แล้วอ่ะเขาฉันแบบไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยอีกต่อไปนะฮะ
But you Never leave me, you
But you never leave me, you never let me burn แต่เธอไม่เคยจากฉันไปนะฮะ
never let me burn.
You never let me burn burn ก็คืออะไร burn ก็คือไหม้ใช่ไหมก็คือเธอไม่เคยปล่อยให้ฉันมอดไหม้ก็คือหมายความอะไร เธอไม่เคยไม่ยอมปล่อยให้ฉันแบบเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยนะ burn ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามอดไหม้โดยตรงนะ ก็คือหมายถึงเธอไม่ปล่อยให้ฉันต้องเจ็บปวดอะไรอย่างงี้
Don't wanna take you there.
Don't wanna take you there there ในที่นี้น่าจะหมายถึงจุดที่แบบ dark ของตัวเองอะจุดที่ตัวเองเละเทะตัวเองไม่อยู่กับร่องกับรอยเป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Don't want to take you there ก็คือแบบว่าถึงฉันจะเป็นแบบเละเทะอะไรตุ้มเป๊ะอย่างนั้นอะฉันไม่อยากให้แบบเธออยู่ในจุดนั้นด้วยกันDon't want to take you there ฉันไม่อยากพาเธอไปอยู่จุดนั้นด้วย
Too faded to go anywhere.
Too faded นี่ไงเขามาขยายว่า too faded there ในที่นี้หมายถึงว่าก็คือ too faded faded fade นี่ก็คือ fade จางหายไปใช่ไหม to go anywhere faded to go anywhere ก็คือแบบเหมือนไร้ตัวตนไม่แบบว่าก็อย่างที่บอกไม่อยู่กับร่องกับรอย too faded to go anywhere ไปอยู่ที่ไหนก็คือแบบว่าเหมือนไม่อยู่อะอยู่เหมือนไม่อยู่อะไรเงี้ยทุกคน
But you never want me, you never want me hurt.
ไง you never want me hurt เธอไม่เคยต้องการให้ฉันรู้สึกเจ็บปวด
We fight, you leave,
แล้วก็กลับมาท่อนฮุกนะฮะ อันนี้เหมือนแบบเนื้อหาเป็นประมาณว่า ไม่ได้โทษผู้หญิงเลยนะ เหมือนแบบตัวฉันเนี่ยแหละที่เป็นคนที่แบบ fuck up อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าได้โปรดบอกว่ารักฉัน แล้วก็ไม่ไปไหนอะไรอย่างงี้เนาะ
If you love me, please just
ชอบ movement จังเลยทั้งที่เห็นแค่เงาอะ
Follow you in the dark.
Follow you in the dark ก็คือตามใช่ไหม follow แปลว่าตาม follow you in the dark ก็คือตามเธอไปในที่มืดมิดนะฮะ
Whenever I'm falling apart.
Whenever I'm falling apart falling apart ก็คือแบบแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงแบบว่าไม่เหลือชิ้นดีอะทุกคน Whenever I'm falling apart ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันไม่ว่าจะเป็นใจสลายหรือว่าแบบเป็นคนที่แบบเละตุ้มเป๊ะเละเทะอะไรเงี้ยก็คือใช้ว่า fall apart ได้นะ ประมาณว่า up อะไรเออ
But something tells me you can't fix my heart.
But something tells me แต่บางอย่างบอกกับฉันว่า you can't fix my heart เธอไม่สามารถที่จะซ่อมแซมหัวใจของฉันได้
Can somebody save me now?
Can somebody save me now? มีใครบ้างที่แบบช่วยชีวิตฉันหน่อยได้ไหม
These voices Are all around.
These voices are all around ก็คือแบบมีเสียงเต็มไปหมดมากมายรอบตัวไปหมดเลยนะฮะ
And they keep telling me you're
เสียงอะไร เสียงที่ keep telling me keep telling tell แปลว่าบอกใช่ไหมถ้าบอกว่า keep telling ก็คือแบบว่าบอกมาตลอดอะเออ แบบไม่ใช่แค่บอกครั้งเดียวแต่แบบคอยบอกอยู่เสมอเสมอนะฮะ keep telling me you're walking out เสียงที่บอกฉันมาตลอดว่าเธอกำลังจะจากฉันไป walking out ก็คืออะไรเดินออกใช่ไหมเดินออกก็คืออะไรออกจากความสัมพันธ์นี้ไง ก็ walking out ก็คือจากฉันไปนะฮะ
walking out. We fight,
แล้วก็กลับมาท่อนฮุกจ้ะ
okay.
แล้วก็คือแบบว่า กลับมาซ้ำท่อนฮุกเหมือนเดิมนะฮะ จนถึง จบเพลงเพลงสั้นอีกแล้วจ้า เพลงสั้นทุกรอบเลยฮะ ประมาณนี้ทุกคนเพลงนี้คือเนื้อหาค่อนข้าง simple นะ เหมือนกับเป็นการ อ้อนวอนอะเหมือนกับอ้อนวอนผู้หญิงว่าแบบถึงแม้เราจะแบบมีปัญหา โดยการที่บอกว่าฉันเนี่ยแหละเป็นคนที่ fuck up ฉันเป็นคนที่แบบเลวแหลกหรือว่าแบบปัญหาคือตัวฉันที่อยู่ข้างในนั่นแหละ แต่ว่าฉันขาดเธอไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วยชีวิตฉันหน่อยมาบอกฉันทีว่าแบบเธอยังรักฉันอยู่ แล้วก็ช่วยเอาฉันออกไปจากความมืดมิดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเหมือนตอนแบบท่อนก่อนสุดท้ายก่อนฮุกสุดท้ายอะก็เหมือนกับประมาณว่า เออ ก็เหมือนจะพอรู้ว่ามีเสียงในหัวที่คอยบอกฉันมาตลอดว่าเธอกำลังจะจากไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็เหมือนเป็นแบบ last plea plea ก็หมายถึงการอ้อนวอนนะฮะ สื่อสารออกมาเพื่ออ้อนวอนบางอย่างนะฮะ ความหม่นหมองยังคงอยู่ในตัวพี่มาร์คต้วนแกนะฮะ ก็อากาเซ่คนไหนช่วยเฮียได้ก็ไปช่วยเฮียทีนะฮะ ดูหม่นหมองมาหลายเพลงแล้วนะ ประมาณนี้ครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับเพลงนี้นะฮะ Save Me อย่าลืมมาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ คิดยังไงหรือว่า สงสัยเนื้อหาอะไรตรงไหนก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่มานั่งดูด้วยกันนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย